ออกไปดู แปลง ดอกไม้ข้างนอก เพราะว่า ไม่ออกมา <laughs> มาหน่อย อยู่นั่นแหละลูก หญ้าขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็คือแปลงอะไรนะ บัวดินนะ ตอนนี้ก็คือเขาแห้งไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ เพราะว่าเขามีหัวอยู่เขาก็จะขึ้นใหม่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบูรณะหน่อย นี่กำลังแตกขึ้นใหม่ อืม ถอนหญ้าก่อน อืม ถอนหญ้าหน่อย ตอนนี้ก็คือแปลงผัก เอ้ย แปลง ดอกไม้ก็ใบเขา เหี่ยวหมด ก็จะกำลังจะแตกขึ้นใหม่ อันนี้แม่ถอนให้นี่ มาตรงนี้มา อีกกี้มา เออ นี่มาแม่ถอนนี่ให้มา เร็ว อ่ะมาเร็ว อ่ะมาเนี่ย มากินตรงนี้ แม่ถอนให้เนี่ย อ่ะ ถ้าออกมาข้างนอก อีกกี้เขาก็จะตามมานี่แหละ อ่ะ ไอตัวนู้นก็อยู่นู่น ฮะ โอ้ย ต้องเท่ากระถาม ตีหูน้ำตี อืม ลูก
ใครไปตัดหญ้า
พวก เจ้าหน้าที่เขานั่นแหละ ไม่รู้จักเขาหรอก อันนี้ใบเขา ให้เขาเป็นปุ๋ยตรงนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นใหม่ กำลังแตกยอดใหม่ <laughs> ตัวเล็กลงมาแล้ว มาทำไม โอ้จะต้องตาม ต้องตามด้วยเหรอ หมาน้อยมองทางหมาน้อยอยากออก หมาน้อยออกไม่ได้ลูกรถเยอะ เนี่ย นี่ก็จะเป็นอะไรนะรวยไม่เลิกเนาะสมมติก็จะเอามาปักไว้เต็มไปหมดแหละ มันเยอะเกิน เนี่ย อันนี้เขาก็ ให้เขาเป็นปุ๋ยในนี่แหละในตัวเขาเนี่ย ตอนนี้เอ่อ ตำแยแมวก็เริ่มจะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้ว เอาหินกันนี่ก็กันรถด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นรถเขาบางทีก็หลบกันเขาเข้ากำแพง เห็นใส่ถุงมือก็จะมาเล่นถุงมือไง มาเล่นถุงมือลูก ไม่ได้แม่ทำงานอยู่นี่หนอนหนอนหนอนมีหนอนด้วย หลบแม่สิลูกโอ้ยทำอะไรก็ต้องทำด้วยตลอดเลย ไม่ต้องช่วยก็ได้ แม่ทำคนเดียวได้ลูก ตอนนี้ถอนหญ้าหน่อยเพราะว่า แต่ก่อนหญ้ามันแซมอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นต้นหญ้าเนาะเพราะว่าต้น เอ่อบัวดินเขาขึ้นเต็ม เรามองไม่เห็นก็ถอนไม่ค่อยได้ ตอนนี้ เอาบัวดินนี่เขาก็จะอยู่อย่างนี้เนาะ พอเวลานั้นเขาก็แตกขึ้นใหม่ในเมื่อเขามีหัวอยู่นะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะสูญพันธุ์ อันนี้เนี่ยไอเนี้ยเหมือนกัน รวยไม่เลิกแต่รวยไม่เลิกอยู่ๆทำไมมันเป็นแบบนี้ โดนอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่เขามาทำอ่า พ่นยา กำจัดยาเหรอ อยู่ๆอยู่ๆที่มันใบสวยๆแต่ไอเขียวเฉาหมดเลย ไม่ใช่มาพ่นยากำจัดหญ้าใส่ แปลง Supaporn เลย โอ้ยไม่ต้องช่วย นะมันเกี่ยวแล้วนะมันเกี่ยวแล้ว อืม ว่า อืม อยู่ซะงั้นอืม อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นน้อยหน่าเหรอ ไม่ใช่ เออรถมารถมาวิ่งเข้าบ้านเร็ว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  ไป ไปถอนไอ้พวกนี้ออกก่อน มีกะเพราด้วย กะเพราต้นนี้เอาออกดีกว่า ให้อยู่โซนใครโซนมัน อยู่โซนใครโซนมัน เอากะเพราออกก่อน อืม หอมชุย อ่ะแม่เอาเข้าไปไว้ให้ข้างในนะลูกอ่ะ อืม เดี๋ยวแม่เอาตัวนี้เข้าไปไว้ข้างใน เขาแก่หมดแล้วตอนเนี้ย อุ้ยรถมารถมารถมาวิ่งเข้าบ้าน ไปแม่ไปไหนก็ให้ ความหอมป้าย เสร็จแล้วป่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูกป่ะ มาเร็วเข้าบ้านเร็วมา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  ดูหมาน้อยนะ ดูหมาน้อย <laughs> หมาน้อยน่าสงสารอยู่นั่นแหละลูกไม่ออก ไม่ออก เข้าไป ไม่ออกนะ ไม่ออกนะไม่ออกนะไม่ออกนะ หมาน้อยไม่ได้ออกกับใครเลยลูกน่าสงสารอ่อนเนาะอ่อนเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ